โค้ชน้ำทำไมถึงตัดสินใจทำออนไลน์คะ
ตอนนั้นคือจะมีจุดเจ็บค่ะแม่
อืม
ลูกไม่สบายค่ะ
อืม
ได้พาไปโรงพยาบาล30 บาท ด้วยความที่แบบขอเล่าเป็นภาษาไทยใหญ่แป๊บนึงนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ จุดเจ็บของปีนำและเหตุสั่งและถึงตัดสินใจมาเหตุการณ์ออนไลน์ในเนาะเมื่อกูบอกในค่ะเงินตากินก็ยังเป็นหยาบเมื่ออำยูรีกินอำว่าในป้าลูกกว่าห้องยา30 บาทเนี่ยเนาะเยี่ยวกำในก้นนำนะคะกูก็ป่องใจจ่องใจค่ะกูก็กอตียามกว่ากันเลยเนาะปอกกว่าเยี่ยวมันเป็นเหมือนหือหลาในไปค่ะกูก็ลูกปีในเนาะขี้ๆห่างๆในค่ะอำอยู่ลีแห้งเนื้อเลือดกาหือก็ยาวไหนค่ะปีและปีป้อนในไรกว่าไปจอนในห้องฉุกเฉินแกเปิ่นไปมายิบตัวเสียอิดย้อนก้นที่เป็นหนาเลอมีหนำลูกปีไข้ขึ้นโตเลือดโตไม่ให้กาหือก็ยาวเปิ่นก็ได้ให้เฮาเจ็ดโตที่เต้มันอยู่เฮิรนเฮาก็เจ็ดโตปันลูกเฮาไหลเนี่ยเนาะและที่มันหลีเจ็บใจพี่น้ำหนาจนถึงขั้นที่ว่าปีต้อง มากมีขึ้นต้องหาเงินให้เลยนำขึ้นแน่เนี่ยหน้าที่ดีลูกปีเลยกว่าถึงมือหมอเนี่ยค่ะกาถึงมือหมอเส้นเลือดลูกอ่อนในจม เม็ดเลือดน่องแตกเลยเนาะ จ่อมือลูกปีเนี่ยค่ะจ่อเย้าจ่อแทงปีเลยตั้งปีบ่เนี่ยเลยนั่งไปหน้าห้องถ่อมเสียงลูกห้องห้องไห้ไห้เหมือนใจได้ขาดเนี่ยค่ะปอและแม่เนี่ยเลยถ่อมเสียงก้อยเนี่ยเนาะเผอลูกเตเลยหับการรักษาใจเฮาอ่ะคนเป็นปอเป็นแม่ที่คู่เลยเนาะนั่นแหละค่ะกูก็ปีก็เลยตั้งเป้าอ่ะก็ต้องหาเงินให้เลยนำขึ้นตอนตาเตมีตั้งเลือกตีลีขึ้น
อืม อืม
ค่ะ
และนั่นก็คือเป็นจุดที่ทำให้โค้ชน้ำตัดสินใจทำออนไลน์เล่าให้พี่ๆน้องๆทุกคนฟัง
ค่ะ
คือโค้ชน้ำอะค่ะจุดเจ็บของโค้ชน้ำเลยก็คือลูกไม่สบาย แล้วพาลูกไปหาหมอ ไปตั้งแต่เช้าตรู่เลยตั้งแต่กี่โมงนะคะ
ก่อนเที่ยงค่ะแม่
ตั้งแต่ก่อนเที่ยงได้รับการรักษาอีกทีคือ
2 ทุ่มค่ะ
2 ทุ่มในระหว่างที่รอทั้งอ้วกทั้งโอ้โหสารพัดที่จะเกิดขึ้นใครเป็นมนุษย์แม่ทุกคนจะเข้าใจใช่ไหมคะว่าแม้แต่ลูกร้องไห้แค่นาทีเดียวใจมันจะขาดร้อนๆแล้วอะในความเป็นมนุษย์แม่มนุษย์พ่อที่ได้ยินแต่ลูกร้องไห้แล้วทำอะไรไม่ได้ต้องรอคิวหมอเป็นโรงพยาบาลที่เป็นก็ต้องยอมรับว่าเป็นโรงพยาบาลทั่วไปที่แบบ 30 บาทรักษาทุกโรคหรือโรงพยาบาลที่อาจจะคนเยอะแหละเนาะคนเยอะมากๆในความเป็นมนุษย์แม่เนี่ยเราก็ถามตัวเองแหละว่าโค้ชน้ำก็ถามตัวเองว่าเราจะยอมให้ลูกของเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะเยอะ
เป็นอย่างนี้หรอเราจะเลี้ยงลูกของเราด้วยมาตรฐานชีวิตแค่นี้หรอคือในตอนนั้นนะคะในหัวใจที่มันจะขาดร้อนๆตรงนั้นก็เริ่มคิดแล้วว่ามันน่าจะมีอาชีพที่ดีกว่านี้มันน่าจะมีทางเลือกที่ดีกว่านี้เลยตัดสินใจที่จะทำออนไลน์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแม่
แล้วจังหวะนั้นหนูมารู้จักแบรนด์ดาราได้ยังไงคะลูก
จังหวะนั้นคือหนูถ่ายเฟซค่ะว่าหางาน
อ่า
อยากได้งานเพิ่มค่ะตอนแรก
อืม
แล้วก็ไปเจอคลิป ad ของคลิปของครูซ่าค่ะที่บอกว่าถ้าแบบซื้อสครับ2กระปุกจะได้เข้ากลุ่มเรียน
อืม อ่า
ค่ะ
ก็คือจุดเริ่มต้นก็คือเอาละพอเรารู้แล้วว่าเฮ้ยเราอยากทำอะไรที่มากกว่าที่ทำอยู่เพื่อที่เราจะได้มีชีวิตที่ดีเพื่อลูกแล้วใช่ไหมคะก็เลยอ่ะเหมือนคนทั่วไปที่เป็นไงไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหนเรามีมือถือก็หยิบมือถือขึ้นมาฟีดหน้าจอ
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏไปเจอคลิปคลิปหนึ่งเลยบอกว่าอ่ะอยากเริ่มต้นออนไลน์เริ่มต้นที่ตัวนี้ตัวนี้อย่างนี้ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นให้โค้ชน้ำเข้ามาศึกษาดูว่าเอ๊ะแบรนด์ดาราทำอะไรใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วเริ่มต้นด้วยเงินเท่าไหร่คะตอนนั้น
ตอนนั้น700ค่ะ
เริ่มต้นด้วยเงิน700 บาทแล้วตอนนั้นที่เริ่มต้นขายได้เลยไหม
ไม่ได้ค่ะแม่
ขายไม่ได้เลย
ค่ะ
แล้วมาขายได้เอาตอนไหนคะ
เรียนค่ะเรียนเยอะแล้วก็ทำเยอะค่ะ ใช้เวลาประมาณ6 เดือนมั้งค่ะเริ่มแบบ
อืม
ขายได้บ้าง แล้วก็ทำ เรียนแล้วก็ทำต่อค่ะแม่
อืม
ประมาณ1 ปีถึงแบบเห็นผลลัพธ์ที่ช
ที่ชัดเจนั
ดเจนค่ะหนูเรียนในห้องดาราอะคาเดมี่ค่ะแล้วก็ได้แบบวิธีการไลฟ์สดเมื่อก่อนจะเป็นคนที่เขินกล้องค่ะ
อืม อืม
ไม่กล้าพูดพูดไม่เก่งค่ะก็ไปเรียนแล้วก็ออกมาทำอย่างสม่ำเสมอค่ะแม่ติดต่อกันหลายเดือนค่ะ
อืม ก็เรียกว่าใช้เวลาขั้นต่ำนะคะ6 เดือนในการเรียนรู้พร้อมกับลงมือทำ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าจะถามว่าผลลัพธ์ที่จับต้องได้เลยเนี่ยก็ใช้เวลาเป็นปีเหมือนกัน
ค่ะ
แต่อยากจะให้พวกเราฟังตรงนี้ดีๆนะคะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยใช้เงินเพียงหลักร้อยนะคะวันนี้โค้ชน้ำก็ประสบความสำเร็จในชีวิตกับแบรนด์ดาราแล้วอยากจะบอกอะไรกับทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้มาเจอคลิปนี้แล้วก็ไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหนจับต้นชนปลายไม่ถูกเลยโค้ชน้ำอยากจะบอกอะไรพี่ๆน้องๆที่มาดูคลิปนี้คะลูก
ค่ะก็อยากให้เริ่มต้นทันทีค่ะหาความรู้แล้วก็ฝึก
อืม
ทำไปทางที่แบบยังไม่พร้อม
อ่า
ค่ะตอนที่เริ่มต้นทำก็คือโทรศัพท์เครื่องเดียวแบบกล้องก็ไม่ได้สวย
อืม
ทุนก็ไม่ได้มีเยอะความรู้ก็ไม่มีแต่เริ่มจากหาความรู้แล้วก็ทำทางที่ไม่พร้อมค่ะ
อันนี้เห็นด้วยมากๆนะคะเงินทุนเนี่ยไม่ใช่อุปสรรคค่ะแต่หัวใจต่างหากค่ะที่มันจะเป็นอุปสรรคเคยได้ยินคำนี้ไหมคะว่าโลกนี้ไม่มีอะไรยากเลยถ้ามันจะยากก็จะยากที่ใจของเรานี่แหละถ้าวันนี้ใครมาเจอคลิปนี้นะคะพวกเราก็อยากจะส่งกำลังใจให้คนที่ไม่รู้จะเริ่มต้นจากตรงไหนเริ่มต้นที่การเรียนรู้ค่ะแล้วก็ข่าวดีค่ะใครฟังคลิปมาจนถึงตรงนี้นะเรากำลังจะมีคอร์สฟรีที่เป็นสัมมนาฟรีนะลูกเนาะเป็นสัมมนาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายสักบาทในการเข้ามาเรียนรู้เราจะเอาสิ่งที่เราทำได้และสิ่งที่เราเคยทำพลาดมาแบ่งปันไว้ให้ในสัมมนาฟรีนี้ที่ชื่อว่าสัมมนาตั้งหลักออนไลน์ตั้งหลักชีวิตใหม่เราจะมีสอนในวันที่
ค่ะ
22 มีนาคมนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายสามารถติดต่อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วโลกรีบเข้ามานะคะเพราะว่าเรารับจำนวนจำกัดและถ้าวันนี้คุณไม่รู้จะไปตรงไหนและถ้าตรงนี้คุณกำลังมืดแปดด้านแล้วมาเจอคลิปนี้อย่าคิดว่าบังเอิญนะคะไม่ใช่ทุกคนจะมาเจอคลิปนี้แต่นี่เป็นโอกาสและอาจจะเป็นเส้นทางใหม่ของคุณก็ได้
ก็นั่นแหละค่ะกูก็ค่ะเมื่อปีแน่ๆเนาะเผอเตเฮ็ดไหลใจเข้ายามนำเนี่ยก้อยหนากูก็กามลีค่ะตีเหลียวตีเดมีก้นตีอ่องมาหลายๆก็มาสอนปันหลายๆนะกูก็นะ မႃးပၼ်တၢင်းႁူႉလၢႆလၢႆလွင်ႈ ဢမ်ႇဝႃႈလွင်ႈတီႈၶဝ်ယၢမ်ႈႁဵတ်းယဝ်ႉႁဵတ်းဢမ်ႇလႆႈ မၼ်းၽိတ်းၵႃႈလႂ် မၼ်းသုမ်းၶၢဝ်းယၢမ်းၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ၵူႈၵေႃႉဢမ်ႇလူဝ်ႇငူမ်းတၢင်းႁင်းၵူၺ်းဢႃႈ သင်ဝႃႈလႆႈၶဝ်ႈမႃးႁဵၼ်းဢၼ်ၼႆႉၼႆႉ တိုၼ်းၶႅၼ်ႇဝႆးၶိုၼ်ႈ ထိုင်ယိူင်းမၢႆလႆႈဝႆးၶိုၼ်ႈၶႃႈ။ တေဢမ်ႇလႆႈသုမ်းၶၢဝ်းယၢမ်းၼၼ်ႉၼႃႇၼႆၵေႃႈ ၶဝ်ႈႁဵၼ်းလၢႆလၢႆပႃးထႅင်ႈ ဢမ်ႇလႆႈသဵင်ႈငိုၼ်းၼႃႇၵူႈၵေႃႉၼႃႇ။ ၵေႃႈႁဵတ်းတႄႉၶႃႈ ယွၼ်ႉဝႃႈပိူၼ်ႈၵေႃႈႁပ်ႉဢမ်ႇၼမ်ၼႆၼေႃႈ။ တွၼ်ႈတႃႇၽႂ်တီႈၽွမ်ႉလႅၵ်ႈလၢႆႈလႄႈ ၶႂ်ႈထိုင်ယိူင်းမၢႆၶွင်တူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇႁႂ်ႈဝႆးၼႆ
ยินดีฮับต้อนค่ะ เจอกันในสัมมนาให้ได้นะคะทุกคน